เออสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมกลับมาอยู่กับเกม อาร์ โอ นี่ ตอนที่สามแล้ว หลังจากตอนที่สองเราไปติดกันอยู่ที่ไอ้ประตูบ้านั่นน่ะ เปิดไม่ได้สักทีไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ไอ้ตัวผีมันอ้วนหรือเปล่าเวลาเข้าไปแล้วมันแคบอย่างเงี้ยเออมันมันเปิดไม่ได้กับไอ้เรื่องแค่เนี้ยฮะเอาแล้วนายหายไปไหนเนี่ยออกมาเออไปแอบในตู้รำซากอะไรหรอ เออผมก็ ผมก็พอดีเลยไปตาดี ผมก็ไปสังเกตไอ้ประตูบ้าเนี่ยนี่เห็นไหมผมรู้ผมในที่สุดผมก็รู้สักทีว่าไอ้ Phillips head มันมีประโยชน์บ้าอะไร ที่ไหนได้ไกแค่เนี่ยเนี่ยไอ้ doorknob มันอยู่นี่นี่เองที่เอาประตูนี่ไม่ได้ใช้เข้ามาปะโธ่ไอ้ผีเอ้ยไอ้โง่นี่ ทำไมแกคิดเรื่องแค่นี้ไม่ได้เลยฮะ เออ อย่าไอ้เบะโผล่มานี่ด้วย แม่งชอบโผล่มาในเวลาไม่เป็นเฮ้ยอ้ามันมาอีกแล้วพูดไม่ทันคำคำเลยโอ้ย อ้า อ้าอ้า เฮ้ย อะไรโผล่มาแป๊บเดียวเองเหรอ เอ้ารอบนี้โผล่มาแป๊บเดียวโอ้ตกใจหมดโอ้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  เฮ้ สุดๆเลยนะ สุดๆมา มาเราก็เออ สักทีนะ ดอนอบเย้ ไม่จอดำเหรอ อะไรอ่ะเกิดเกิดอาการขัดข้องก่อนเล่นนั่นเหรอ อ้าว เฮ้ยประตูนี่ติดบั๊กใช่ไหมเนี่ยเข้าไปเหมือนมืดตึ๊บเลยอ่ะ มันบั๊กนี่นะ มันบั๊กใช่ไหมเนี่ย รู้ save ไปดีกว่าว่ะเดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกรำคาญ ขี้เกียจหนีไล่มันอีกขี้เกียจไปเก็บของแม่งนั่งเล่นมาสามสี่วันเพิ่งมา cast ได้จากตอนที่หนึ่งนู่นเนี่ย เอาเถอะ เฮ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เย้ ไรเตอร์ อ่านไรเอส วิ วู วู วิ ฟัก ข้างในไม่มีอะไรอ่ะ ข้างในมีอะไรอ่ะฮะ มีเตียงนอนแค่เนี้ยห้องใครเนี่ยฮะลูกใครเนี่ยฮะห้องสมุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างในมีอะไรวะ ฮะ เจอแล้ว item item เอาเข้าไงอ่ะอ๋อมีประตูโอ้โหกูว่าควายจริง เย้ I found the item Batman Key เย้อ่ะ เฮ้ย โผล่มาได้ไงอ่ะ โผล่ เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งโคตรเร็วเลย เมื่อกี้วิ่งโคตรเร็วเลย มันมาไงอะ เอาใหม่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 ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่ เอาใหม่ โอเคเมื่อกี้เราเราต้องล่อมาอย่างนี้สมมติสมมติสมมติเมื่อกี้มันวิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วมันเมื่อกี้มันจะวิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วจะวิ่งมาชนเราใช่เราต้องอยู่ตรงนี้ไงใช่เวลาวิ่งมามันจะได้ชนกับ item แล้วมันจะพุ่งไม่ได้นี่เป็นหลักของการเล่นเกมใช่ใช่เลย I found the item Batman key ใช่ฉันเจอกุญแจห้องอะไรไม่รู้ มาโผล่มาแล้วเฮ้ย อ้า no ไม่ ไม่ เมื่อกี้มันโผล่มาไกลทำไมมันขยับไม่ได้ มันใช้ความเร็ว สุดยอดอะเกียร์ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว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 เออเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนคิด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 ใหม่นะ ถ้าสมมติมันโผล่มา โผล่มา เฮ้ ปิดได้ป่ะอ๋อปิดได้นี่ไง ปิดเปิดได้ด้วยใช่ ใช่แล้วปิดเปิดได้ด้วยฮ่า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  I found the item Batman key อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามาดิมาดิมาดิ มาดิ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 อะเดี๋ยวโอ้ย โอ้หน้า อะไรอะ ทำอะไรเฮ้ย อะไรอะทำอะไรอะอ้าเข้าไม่ได้ เป็นไงล่ะ โอ้เดินกลับมาเลยเป็นเต๋อเอ้ยไอ้ปัด ไอ้เกเอ้ยยังแกไปทำอะไรได้อะฮะ ใช่ นี่คือประตูสุดท้ายที่ไม่ได้เปิด ฮิฮิ ยูจะเป็นเหมือนคือ เสียงกรี๊ด มิกะไว้ไปหามิกะเร็วมิกะกรี๊ดมิกะกรี๊ดอยู่ในห้องเด็กใช่ใช่เลยใช่แล้วเฮ้ย ไอ้ ไม่นะ เดินออกเถอะไม่มีอะไรดอกไปไปไปกลับ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยทางตันเวทไม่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 หลบในชักโครกหลบในชักโครก หลบในชักโครกไอ้พี่โอ้ สมแล้วที่แกมาที่อเมโต้แกก็ไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปดูข้างใน แม่เพื่อนฉันนี่เลอะเทอะจริงๆเอาใหม่โอ้โธ่ ตันอะไรไม่ตันไปตัน โอ้ ไอ้มิกะบ้าเอ้ย ฉันกำลังจะไปสู่สุคติฉันก็ไม่ได้ save ฉันต้องมานั่งให้คนดูเล่นใหม่เพราะไอ้แกเนี่ยไอ้ไอ้แก ไอ้หน้าม่วงไอ้หัวยักษ์ ไอ้ตูด ใช่ ต้องมาทำอะไรฉัน ฮะ ทำอะไรไม่ได้หรอกอย่างแกก็แค่เขย่าฮะฮะอย่างแกทำอะไรฉันได้ฮะ จะทำอะไรฉันน่ะหน้าอย่างแกฮะ ฮะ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 แป้ง ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตามตื้อวุ่นวายจริงๆในชีวิตเนี่ย ไม่รู้จะตื้อไปตามไปถึงไหน ไปเบสเป็นคีย์ไหมแล้วจะมีเสียงไอ้มิกะบ้าร้องไม่รู้จะร้องทำไมสงสัยจะโดนไอ้เบะตุ๋ยก่อน ใช่แล้วโมแต่เป็นยืนมองแหมคิดถึงทาคุโร่ทาคุโร่ทาคุโร่ใช่ นี่ตรงนี้ไว้ save เลยเออเริ่มใหม่จะได้ไม่ตายใช่ เอา กด save เอาพอแล้วกด save อะไรเยอะแยะ <laughs> แล้วแกก็จะหันหน้ามาหาฉัน ทำตาเบี้ยวใส่ใช่ <laughs> แล้วแกก็จะเดินออกไป <laughs> ทำอะไรฉันแกทำอะไรฉัน เข้าไปดิเขย่าเขย่าเขย่าดิเขย่าเออเขย่าเขย่าเออ เขย่าเออเขย่างั้นแหละเขย่าเขย่าเออใช่ใช่เขย่า <laughs> ประโยชน์แค่นี้แหละไอ้หน้าบ้วงเอ้ยไอ้เก้ เก้แกมาเจอคนอ้วนฉันไม่ได้หรอกนะ ฮ่ามาเจออย่างไอ้ผีอ้วนนี้ไม่ได้หรอก ยังเร็วไปอีกร้อยปี ขึ้นไปเยี่ยมมิกะหน่อย ใช่เป็นห่วงมันจริงๆโอ้โห เราก็ขึ้นมาโอ้โหมิกะมิกะเธอตายแล้วมิกะเธอตายแล้ว ใช่มิกะเธอตายแล้วเธอโดนไอ้เบะตุ๋ยหลังใช่ พีบอกอย่าพีตุ๋ยต่อเลยพีบอกไม่เอานะพีบีแล้วไปไปไป เย่ อ่า อ้าวเก็บไม่ได้ใช่มันเก็บไม่ได้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ อ้าว หอยหลอดมันมืดจริงๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปห้องมืดไม่ดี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  ไปห้องมืดก่อนจะเสียเปรียบ มันต้องมีไอเทม ลากไปไม่ได้วะโธ่ นี่ทางนี้ทางนี้เออทางนี้ทางนี้เออ เออ กดไม่ได้ กดได้ Flathead คืออย่างวะ ช่างมัน กดไม่ได้อีก เราก็ได้ไอเทม Flathead แปลว่าอะไรไม่รู้ รู้ว่า Writer The door is locked ประตูชอบฟังสลิปน็อต มืดอะไม่เห็นมีอะไร อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ใช่ สังเกตตั้งนานถูกว่าจะคิดได้ นี่เลย มานี่ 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 เออ มานี่ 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 เอาโอ้ตกใจนึกว่าเดินลงไปทำไม ใช่ ลงมา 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 ไปอีก ไปอีก เออ ไปอีก เออ อย่าหยุดค้างสิ โอ้อย่านึกว่าไอเบะมา ไอเบะมา มันชอบชอบค้างไว้ก่อน อ่านะ ก็ได้ไอเทมมาสักที basement ไหนเอา อ่านไม่ทันแม่งรีบกดจริงไอ้เคเอ้ย basement jail cell คือ ห้องนรกคุกอะไรสักอย่างช่างมัน ไปไปดู อ้าวมิกะ เธอหายแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้เฮ้ย <laughs> มิกะ ไอ้บ้า ตกใจหมดอ้อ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  โอ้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  ตาย ตาย ตายโอ้ ตายก่อน ไอ้มิกะบ้าเอ้ย ไปเป็นพวกเดียวกับมันทำไม โอ้ปวดหัวแล้ว ลาแค่นี้แหละ game over จบจบจบ game over แล้ว ไป ลาคลิปหน้าคลิปสี่สวัสดีทุกท่านวู้